เซโยก็มาเจอกันในคลิปที่ 6 นะจ๊ะสำหรับเรื่องคลื่นกลนั่นเองสำหรับข้อ 6 เขาบอกว่าคลื่นในทะเลซัดเข้าหาฝั่งด้วยอัตราเร็วนะคะเขาให้อัตราเร็วมาแล้ว 3 เมตรต่อวินาทีนะแล้วก็ให้ระยะห่างระหว่างสันคลื่นถัดกันโอเคบางคนอาจจะ คุ้นๆแล้วเนาะเพราะเมื่อกี้คลิปที่แล้วครูฝนเพิ่งพูดประเด็นสันคลื่นถึงสันคลื่นไปนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทวนใหม่นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าสันคลื่น นะคะด้านล่างเขาเรียกว่าท้องคลื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสันคลื่นที่อยู่ถัดกันไปอันนี้ก็คือสันคลื่นอันที่1ตำแหน่ง1และตำแหน่ง2นั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อจากจุดนี้ไปหาจุดนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ1แลมด้านะคะ อ่ะถ้าเกิดว่าครูฝนคะแล้วถ้าโจทย์ถามหาท้องคลื่นไปหาอะไรถึงจะได้1แลมด้าก็ท้องคลื่นไปหาท้องคลื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้1แลมด้าหรือว่า1วงกลมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ข้อนี้เขาให้แลมด้าน้องมาแล้วนะมีค่าเท่ากับ6เมตรนะคะใช้เวลาในการเคลื่อนที่ทั้งหมด60นาที60วินาทีไม่ใช่สิ60นาทีก็60คูณ60วินาทีนะคะถามว่าคลื่นจะกระทบฝั่งได้กี่ลูกโอเคโจทย์ข้อนี้มีความน่าสนใจมากขึ้นแล้วเพราะว่าโจทย์ไม่ได้ถามหาแลมด้าแล้วก่อนหน้านี้เราค่อนข้างคิดแลมด้าคิดความถี่อะไรพวกนี้นะคะแต่ว่า เราลองมาเรียบเรียงประเด็นก่อนว่า เขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้างแล้วใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างนะคะเพราะฉะนั้นสมการที่เราสามารถใช้ได้ในตอนนี้ก็คือ v เท่ากับ lambda f นั่นเองนะคะก็เราก็จะใช้ v ก็คือ3เท่ากับ lambda คือ6นะคะคูณด้วยความถี่ของเราก็เลยได้3ส่วน6หรือความถี่ของเราก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน2เฮิร์ตซ์นั่นเองแต่โจทย์ข้อนี้ถามหาว่าคลื่นกระทบฝั่งได้กี่ลูกนั่นหมายความว่าเขาถามหาจำนวนลูกนั่นเองนะคะก็เชื่อมโยงมาจากความถี่นั่นแหละความถี่เนี่ย มันก็จะมีสูตรจำนวนลูกครูฝนบอกแล้วนะคะ ข้างหน้านี้ใช้คำว่าจำนวนลงท้ายด้วยลูกครั้งอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะ เป็นการบอกว่า เทียบนะคะว่ามันได้กี่ครั้งในช่วงเวลานั้นๆนะจำนวนลูกส่วนด้วยเวลา เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีความถี่แล้วก็คือ1ส่วน2เท่ากับจำนวนลูก ส่วนด้วยเวลานะคะเวลาเขาให้ เป็นวินาทีนะคะเพราะว่าอัตราเร็วเราเป็นวินาทีแล้วก็ได้60คูณ60บางคนบอกว่าครูฝนคะ60 60ได้ 3,600 จริงไหมคำตอบคือจริงนะคะตามหลักคณิตศาสตร์ลองคูณดูเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ 3,600 หารด้วย2นั่นเองนะคะจากหารโยกขึ้นไปเป็นคูณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนลูกของเราก็ทำการตัดค่ะ ก็จะได้ 3,600 หาร2นั่นเอง 1,800 นะคะ ลูก เพราะฉะนั้นข้อนี้เสร็จแล้วนะคะก็ตอบอยู่ที่ 1,800 ลูกนะคะใน 1 ชั่วโมงนะ ก็สำหรับข้อนี้ก็จะได้ข้อมูลออกมาประมาณนี้นะจ๊ะก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีจ้า